เห็นไหมมันขยับปีกจะเล่นผมนะครับ ดูร่องรอยแล้วคึกมากนะครับ <laughs> ดูฮะมดขึ้นน้ำผึ้งนะครับถ้าใครบอกมดไม่ขึ้นน้ำผึ้งไม่จริงนะครับผม ขามเปียก จากผึ้งเมื่อกี้นะครับผม ถัดมาอีกกิ่งหนึ่งเป็นผึ้งโพรงนะครับ ลอยเมื่อวาน ตอนเย็น สงสัยมือใหม่ครับผมแบบนี้นะฮะ มาไม่ทันครับผม หรือไม่ก็กลางคืนนะครับ นู่นไปเป็นทางเลยครับผมพอดีเห็นผึ้ง <laughs> ก็ไม่ทันซะแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าเขาตียังไงนะฮะ ไปเป็นช่องแล้วโอ้โห รังก็พอได้เลยนะครับรอยเขาตีนะครับผม เมื่อกี้เจอมิ้มรังเบ้อเร่อเลย แต่รู้สึกว่าจะอ่อนหรือเปล่านะครับแต่หัวน้ำเนี่ยโอ้โหใหญ่มาก นี่ฮะรอย วิ่งอยู่โน่นนะครับผม รอยฟันเลยนะครับ <laughs> เสียดายครับผมมาไม่ทันนะครับผม อย่างนี้ก็ต่อยได้นะครับผมน้องๆถึงเขาตีไปแล้วเนี่ย มันก็ต่อยนะครับผม เห็นไหมมันขยับปีกจะเล่นผมนะครับ ไปหากันต่อ พวกใส่ไปแล้ว <laughs> เสียดาย แต่รู้สึกก็จะได้แบบไม่เต็มเท่าไหร่นะเพราะว่า ดูจากจุดแล้วโอเคก็พอได้อยู่นะครับพอกินนั่นแหละนะครับผม ไปครับ ดูไปเรื่อยๆยังไม่เจอตัวนะครับผมตัวก็ออกหากินนะผึ้งที่เขาตีก็ออกหากินนะครับน้องๆ บางทีเนี่ยตามไปเนี่ยไปเจอเขาที่เขาตีแล้วนะครับ รอยครบเบลเลอร์เลยครับผมนี่ครับผมที่ผมบอกนะครับหัวน้ำอูมนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปลุ้นกันนะ มันห้อยมาพาดนะครับผมความหนักของมันนะครับ เห็นไหมฮะห้อยมาพาดกิ่งใหญ่เลยครับผม ไปดูกันครับผมเผื่อน้ำดีโอ้โหเสี่ยงตายขึ้นมาเลยนะครับผม ใหญ่ครับผมเดี๋ยวเขย่านะครับ ที่แรกนึกว่าอ่อนมันเกาะแบบชักใยนะครับผมสุดท้าย ล้างครับผมเพราะว่า มันไปพาดนะครับผมแล้วก็มีมดแดงมากวนด้วยนะฮะ มดแดงเยอะครับผม เนี่ยครับผมไปกวนมันนะฮะพอกิ่งมันพาดอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยมันเบียดนะครับผม เจ้ามดแดงก็เลยไปกวนไปกัดนะครับผม มันก็เลยไม่ถอดตัวนะครับปล่อยตัวถอดออกมาหมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่หยอดแล้วนะครับผมรอกินหัวน้ำแล้วก็หนี หรืออาจจะหนีก้อนหัวน้ำด้วยก็ได้เพราะไม่มีตัวเลยนะครับ ถ้ามดแดงกวน เนี่ยครับผมน้ำผึ้งที่ใครๆถามผมว่ามดขึ้นไหม ที่ถามผมว่ามดขึ้นเปล่าน้ำผึ้งนะครับผมขึ้นนะครับผม สรุปมันขึ้นนะครับ มดนี่ชอบมากของหวานนะครับขึ้นทั้งรังทั้งน้ำเลยนะครับผม เจอบ่อยที่มดกวนแล้วมันหนีนะครับผม ขอเลยครับผมจะได้ไม่ต้องผูกไว้นะครับเนี่ยฮะมันล้างนะครับผม หัวน้ำข้างบนนั่นอย่างใหญ่เลยนะ ไม่ไปถึงโน่นนะครับผมหน่มมานะครับกิ่งสักมันอ่อนเป็นแขนงเล็กๆนะครับผม เนี่ยก็เลยตัด หน่อยเดียวนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม เนี่ยฮะ เบลเลอร์เลย ดีนะครับผมที่มันไม่หยอดตัวแล้วนะครับมดกวนนะ อันนี้พอเสริมจะเสริมสักหน่อยนึง มดกวนก็เลยไม่จัดแล้วนะครับผม ไปขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะฮะ อันนี้ย้ายแน่นอนนะครับดูจากรูปการแล้วเนี่ย มันเริ่มจะเจาะนะครับผม ผ่านมาเห็นดอกพันนี้นะครับผมเนี่ยแหละครับดอกพันนี้ที่ผมบอกว่าน้ำเหลืองเป็นขมิ้นนะครับ และถ้าเกิดน้องๆตีไปแล้วตัดเกสรออกไม่หมดนะครับ ไอ้เกสรที่สีส้มๆเนี่ย นะครับมันก็จะ กิ้งอยู่ในน้ำนะฮะอันนี้มันก็ ยิ่งน้ำเหลืองอยู่แล้วแล้วก็ มันก็จะกลายเป็นขมิ้นไปเลยนะครับผมเป็นสีขมิ้นเลยนะ มีดอกนี้นะครับผมที่ปีที่แล้วผมเก็บไปกินนะครับผม เก็บไปกินเองขวดหนึ่งนะครับ แล้วก็ขายให้ลูกค้าไปนะครับขาประจำนะฮะคือน้ำตกแปลกๆเนี่ยในหน้าฝนเนี่ยผมก็จะบอกว่าประมาณนั้นผมก็จะบอกแนะนำนะครับผมเพราะว่าเราตีผึ้ง เพราะว่าเราตีทั้งปีเนี่ยเราก็จะเฝ้าดูตัวมันนะครับผมว่ามันกินดอกอะไรดอกอะไรนะครับส่วนมิ้มรังเนี้ยมันอยู่กับต้นเลยนะครับ มีน้ำนะครับผมแต่รอนะฮะ รอให้ดอกเนี้ยมันวายๆสักหน่อยหนึ่งเราจะได้ดอกนี้โดย เต็มก้อนนะครับให้มันเต็มก้อนไปเลยปิดตาสวยๆไปเลยนะครับถามว่าขึ้นตอนนี้ได้ไม่ได้นะครับผมแต่ก็ปล่อยมันก่อนนะครับ เนี่ยครับผมกินทั้งผึ้งแล้วก็มิ้มนะครับเอาทั้งเกสรแล้วก็น้ำเลยนะที่มิ้มบินตูดห้อยๆนะฮะ เห็นใสๆนั่นคือน้ำนะครับผมน้ำหวาน ผึ้งก็มาดูดน้ำหวานแล้วก็เกสรด้วยนะครับคือได้สองอย่างเลยในดอกเดียวเนี่ยนะครับผม ก็มายืนดูตัวนะครับผมผึ้งก็มันยังอ่อนนะครับก็เลยไม่ดูตัวแล้วก็ไม่ตามนะก็ขี่รถดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมช่วงนี้นะฮะบางทีไปเจอผึ้งเจ้านะครับมันก็ตามเสียเวลาเราไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึง2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็แนะนำน้องๆไม่ต้องไปตามจมปักอยู่ขนาดนั้นนะครับบางคนตามครึ่งวันเลยนะครับผมพี่พานวันนี้ผมไม่ได้ผึ้งตามยังไงก็ไม่เจอละเลยครับผมถ้ามันบินโด่งไปเนี่ยเราจับจุดแล้วไปดูครั้งหนึ่งไม่เจอทิ้งไปหาที่อื่นนะครับเพราะว่าเวลาผึ้งเนี่ย มันกินเกสรตอนเช้าเนี่ยมันเวลามันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาทางรังอื่นไปด้วยอีนี้ปล่อยมันก่อนเราดูตรงนี้แล้วจุดนี้แล้วดูพรุ่งนี้เช้ามาใหม่เรามาดูใกล้รังกว่าอีกนะครับมันก็จะได้นะครับผม ประมาณนั้น ถ้าเรามัวจมอยู่รังเดียวบางทีไม่ได้ผึ้งนะครับ ต้องไปเรื่อยๆแล้วก็ดูทิ้งไว้มั่ง อันไหนที่ตามไม่เจอก็ไว้วันหลังมาตามต่อประมาณนั้นครับผม ถามว่าทรงนี้มีรังไหมมันรังเล็กนะครับผม มีรังแล้วนะครับผมกระจาบมาที่หลังนะครับ แล้วก็กระจาบ ทำจนเกือบครึ่งนึงแล้วนะครับผม แต่ผึ้งรังเล็กนะครับผึ้งมาก่อนนะครับผมกระจาบมาอาศัยนะฮะที่น้องๆถามผมนะครับ มาอาศัยเพื่อป้องกันศัตรูที่จะมาทำร้ายไข่ และก็ลูกรังของมันนะครับผม จากผึ้งเมื่อกี้นะครับผม ถัดมาอีกกิ่งหนึ่งเป็นผึ้งโพรงนะครับ อันนี้ผึ้งโพรงนะครับผมคือมันไม่มีโพรงมันก็จะเกาะแบบนี้นะครับผมถามว่ามันทำรังไม่ทำครับผม แต่ทำได้ไม่กี่ชั้นนะครับเพราะว่าพื้นที่มันน้อยไอ้พวกนี้มันต้องอยู่ตามกล่องหรือว่าตามมุมฝ้าหรือว่าตาม มุมอับๆและก็มีพื้นที่ที่มันเกาะและได้หลายๆชั้น นะครับมันถึงจะขยายได้นะครับแบบนี้อาจจะมีชั้น2ชั้นแค่นั้นเอง พอทำนะครับผม บ้านผมมันหาโพรงยากนะครับ <laughs> เนี่ยครับเจอบ่อยมากอย่างเงี้ยนะครับผม คือมันมาทำแบบเนี้ยนะฮะส่วนผึ้งก็อยู่ตรงนี้เองนะครับ เนี่ยครับผมที่มีรังนกกระจาบเนี่ยนะฮะ ผึ้งอยู่ตรงนี้นะครับผมไปหาที่อื่นกันต่อครับผม